มาดูการเลี้ยงหอยในกระชังนะครับ เป็นกระชังบกนะครับ ก็ ต้องมาดูตอนกลางคืนนะครับ จะได้เห็นว่า หอยขึ้นมากินนะครับ ขึ้นมากินผักตบผักบุ้งนะครับ ที่เราลงไว้นะครับ อันนี้เป็นบ่อขนาด สองคูณสามเมตรนะครับ ก็ถือว่าแออัดนะครับ เพราะว่าผมลงไป อ่าผมลงไข่ไปค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าอัตราการรอดเท่าไหร่นะครับ การทดลองเลี้ยงนะครับ แต่ที่ไหนได้มันได้ผลเกินคาดนะครับ ก็เลย ทำให้หอยแออัดนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะ ทำการ ซื้อกระชังมาอีกสัก ผืนนะครับ เพื่อมาขยายนะครับ แบ่งออกไปนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเห็นว่า เนี่ย มันแออัดเกินไปนะครับ ทั้งที่ยังไม่โตนะครับ เดี๋ยวต้องขยายออกไปสักสองบ่อถึงสามบ่อนะครับ ให้มันโตเต็มที่นะครับ อาหารก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักต่างๆครับ ผักบุ้งผัก ผักตบเป็นหลักนะครับ เพราะว่าหาง่ายนะครับ แล้วก็จะมีอาหารปลาดุกบ้างนะครับ สองสาม วันนะครับประมาณสักหนึ่งกำมือนะครับ เพื่อให้หอยเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เนื้อเต็มนะครับ นี่คือการทดลองเลี้ยงนะครับ ที่หลายคนบอกว่าเลี้ยงแล้วมันตายนะครับ ผมเลี้ยงเนี่ยน้ำผมไม่มีพักนะครับก็คือเป็นน้ำบาดาลเลยนะครับ น้ำน้ำอ่าเป็นน้ำประปาเลยครับ เพราะว่าที่นี่ไม่มีบาดาลนะครับ ผมเช่าบ้านอยู่นะ ก็จะเป็นน้ำประปาล้วนนะครับ เทคนิคก็คือเวลาเราปล่อยน้ำออกนะครับ อย่าไปปล่อยหมดนะครับ ปล่อยประมาณอ่า สามในสี่นะครับอ่าสามส่วนนะครับ ถ้าถ้าเปรียบเทียบสี่ส่วนก็คือสามในสี่แล้วก็เหลือไว้ประมาณหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็เติมน้ำใหม่ลงไปเลยนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็จะเห็นว่ากลางคืนหอยขึ้นมากินอาหารนะครับ อ่า อาหารปลาดุกผมก็ให้ประมาณสองวันสามวันผมให้ทีหนึ่งประมาณหนึ่งกำมือนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเศษผักเศษหญ้าแล้วก็ผักตบเป็นหลักนะครับ เพราะว่าหาง่ายนะครับแถวนี้นะครับ เดี๋ยว อ่า จะสั่ง อ่ากระชังบกมาอีกหนึ่งผืนนะครับ แล้วก็แบ่งออกไปเลี้ยงนะครับ แยกไปนะครับ เพื่อให้หอยได้เจริญเติบโตได้เต็มที่นะครับ รู้สึกว่ามันจะแออัดเกินไปนะครับ นี่คืองานทดลองครับก็คือว่า เทคนิคผมจะแนะนำใครที่จะเลี้ยงใหม่ๆนะครับ อย่าไปซื้อพ่อแม่พันธุ์นะครับเพราะมันแพงครับตอนนี้กำลังกระแสกำลังมานะครับเลี้ยงหอยนะครับไปซื้อพ่อแม่พันธุ์แพงๆมาเลี้ยงนะครับ ผมแนะนำว่าให้ซื้อไข่นะครับเพราะว่าเราจะได้เยอะกว่านะครับ แล้วก็ใจเย็นๆอีกนิดนึงเลี้ยงไปอีกประมาณสัก อ่าสามสี่ห้าเดือนเราก็จะได้อ่า อ่ารุ่นใหม่ขึ้นมานะครับก็คือรุ่นลูกนะครับอันนี้ผมเลี้ยงมาประมาณเดือนกว่านะครับก็ออกมาประมาณนี้ครับตัวประมาณนี้ อัตราการตายก็ไม่ถือว่าตายนะครับจะมีตายบ้างก็ตอนที่เริ่มเป็นอ่าฟักตัวใหม่ๆนะครับตายนิดหน่อยนะครับ อ่าตายน่าจะประมาณไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่ผมดูจากตอนที่ถ่ายน้ำนะอ่าหลังจากนั้นมาก็ไม่มีตายนะครับตายเต็มที่ประมาณห้าถึง อ่าห้าถึงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะเกินไปนะครับเพราะผมดูจากตอนที่ผมถ่ายน้ำออกนะ นะครับ อ่ามุมนี้จะเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ตัวโตๆแล้วก็มีนะครับอ่าเดี๋ยวต้องมาคัดแยกออกนะครับเพราะว่า รู้สึกว่ามันจะหนาแน่นเกินไปนะครับหนาแน่นเกินไปนะครับทำให้อาหารไม่เพียงพอแล้วก็ อ่า น้ำอาจจะเน่าเสียง่ายเร็วนะครับทำให้หอยไม่โตนะครับ ก็ผมถ่ายน้ำก็ประมาณอาทิตย์ละครั้งนะครับอาทิตย์ละครั้ง จะเน้นเติมเอานะครับอ่าเพราะว่าผ้าใบผมรู้สึกมันจะรั่วนะครับ อ่าพอดีมี อ่าไม้ร่วงลงใส่นะครับอาจจะรั่วอยู่ตรงกลางยังหาจุดไม่เจอครับ ก็เลยต้องคอยเติมน้ำประมาณสองวันเติมทีนะครับมันจะแห้งลงนะครับ อ่า ถ้าเรามีบ่อ บ่อปูนบ่ออ่าก่อด้วยอิฐอะไรก็ได้นะครับก็เลี้ยงได้นะครับแต่นี้คือผม อ่า เคยเลี้ยงปลาดุกในกระชังบกนะครับก็เลยทดลองมาหมดทุกอย่างครับเลี้ยงปลานิลปลาดุกปลาตะเพียนสุดท้ายก็อ่า เลี้ยงมาหมดทุกอย่างครับทั้งกบทั้งอะไรทดลองดูนะครับ แล้วเห็นมีคนบอกว่าเลี้ยงหอยมันตายนะครับผมก็เลยลองทดลองดูนะครับ อ่าก็สั่งซื้อไข่มานะครับเอาแต่ไข่มานะครับมาฟัก ฟักเป็นตัวนะพอฟักเป็นตัวโอ้โหเต็มบ่อนะครับอย่างที่เห็นนะ ก็ต้องคัดแยกอ่าขยายไปสัก สองสาม บ่อนะครับไม่งั้นก็แบบนี้นะครับแออัดนะครับ อ่าผมให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ยังไงจะคืบหน้าก็เดี๋ยวจะถ่าย อัพลงให้ดูเรื่อยๆนะครับการเจริญเติบโตนะครับ